สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่ม้าพาลุยนะครับในวิเคราะห์บอลทีเด็ดเจ็ดคู่นะครับประจำวันที่สิบมิถุนายนนะครับปีหกแปดนะครับวันนี้ก็หยิบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับมาให้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับวันนี้คู่ใหญ่ก็จะเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนตานะครับแล้วก็ยังมีทางด้านอาร์เจนตินานะครับแชมป์เก่านะครับเจอกับทางด้านโคลัมเบียนะครับในเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับของวันพรุ่งนี้แล้วก็มีบราซิลกับปารากวัย
เดี๋ยวมาเริ่มที่คู่แรกแล้วกันนะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์วันนี้นะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันดีในทีมชาติฮอลแลนด์นะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติมอลต้านะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนัดนี้ก็จะเป็นนัดแรกนะครับของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับของทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับตลอดห้านัดหลังที่เล่นในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอลยูโรครับหรือว่ายูฟ่าเนชั่นแนลนะครับตลอดห้าเกมหลังในบ้านเนี่ยนะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็เก็บชัยชนะนะครับได้หลายนัดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเจอทางด้านฮังการีนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านบอสเนียนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ชนะมานะครับแบบขาดลอยเลยนะครับที่แพ้เนี่ยนะครับก็จะมีแพ้อังกฤษ สองหนึ่ง นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็แค่เกมเดียวเท่านั้นเองส่วนนะครับเกมล่าสุดนะครับในยูฟ่าเนชั่นแนลลีกเนี่ยนะครับอ่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางด้านสเปนไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับส่วนผลงานของทางด้านมอนต้านะครับห้านัดหลังสุดนะครับทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านยูโรหรือว่ายูฟ่าเนชั่นแนลนะครับการลงเล่นนอกบ้านของเขาเนี่ยนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับก็คือบุกไปชนะอันโดรานะครับหนึ่งประตูศูนย์นะครับก็แพ้ไปทั้งหมดเนี่ยสี่เกมจากห้าเกมหลังเลยนะครับไปแพ้ให้กับทางด้านอังกฤษนะครับสองประตูศูนย์แล้วก็บุกไปแพ้มอลโดวา สองศูนย์ นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อเดือนมีนาคมวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับบุกไปแพ้โปแลนด์นะครับสองประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวมาสรุปนะครับคู่ฮอลแลนด์กับมอลต้าแล้วกันนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับผมยังมองว่าฮอลแลนด์นะครับมีฟอร์มการเล่นนะครับที่ดีกว่ามอลต้านะครับอยู่หลายขุมเลยนะครับเพราะว่ามอลต้าเนี่ยนะครับตลอดการลงเล่นนอกบ้านมาเนี่ยนะครับห้านัดหลังชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนฮอลแลนด์ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยแถมตัวนักเตะระดับ world class เนี่ยนะครับก็ยังส่งลงครบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นทางด้านเมมฟิสเดปลายนะครับโคดี้กักโปจัสตินไคเวิร์ดนะครับหรือว่าเจเรมี่ฟิมปงนะครับวันนี้ก็ได้ลงหมดนะครับส่วนแผงรับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านดุมฟรีฟันเฮกกี้นะครับหรือว่าเฟอร์จิลฟันไดนะครับก็ได้ลงเต็มนะครับวันนี้ขอบอกเลยนะครับว่าเชียร์ฮอลแลนด์นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนวันนี้พี่ม้าพาลุยไปฮอลแลนด์แล้วกัน เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปแล้วกันนะครับจะเป็นทีมชาติอาร์เจนตินาวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมชาติโคลัมเบียนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวหยิบยกมาแค่ห้าครั้งหลังที่เจอกันมาแล้วกันนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับอาร์เจนตินานะครับบุกไปเสมอกับทางด้านโคลัมเบียมานะครับสองประตูต่อสองแล้วก็นัดถัดมาเสมอไปอีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เล่นในบ้านของทางด้านอาร์เจนตินานะครับสองเกมติดที่เจอกัน นะครับจะเป็นทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอไปศูนย์ประตูศูนย์นะครับแต่ในครั้งหลังล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับพลาดท่าบุกไปแพ้ให้กับทางด้านโคลัมเบียนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของอาร์เจนตินานะครับห้านัดหลังนะครับที่เล่นในบ้านเนี่ยนะครับก็มีเสมอกับทางด้านโคลัมเบียไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ชนะชิลีมา สามศูนย์ ชนะโบลิเวียนะครับหกประตูต่อศูนย์ชนะเปรูนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับชนะบราซิลนะครับสี่ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของทางด้านโคลัมเบียนะครับก็ห้านัดหลังสุดที่เล่นนอกบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีเสมอกับทางด้านอาร์เจนตินาไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอเปรู หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกสามเกมที่เหลือเนี่ยนะครับทางด้านโคลัมเบียนะครับบุกไปแพ้ทั้งหมดเลยสามเกมนะครับไม่ว่าจะเจอทางด้านโบลิเวียอุรุกวัยหรือว่าบราซิล นัดหลังสุดเลยนะครับเมื่อเดือนมีนาคมนะครับบุกไปแพ้ให้กับทางด้านบราซิลมานะครับสองประตูต่อหนึ่ง สรุปวิเคราะห์คู่อาร์เจนตินากับโคลัมเบียนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับผลงาน head to head นะครับค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับแต่ว่าผลงานการเล่นนะครับตลอดห้านัดหลังที่พี่ม้าได้คัดวิเคราะห์ไว้ให้นะครับอาร์เจนตินานะครับฟอร์มการเล่นดูดีกว่านะครับเพราะว่าเก็บชัยชนะนะครับได้ถึงสี่เกมส่วนทางด้านโคลัมเบียเนี่ยนะครับห้านัดหลังสุดเลยนะครับชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมหลังสามเกมติดแล้วนะครับสำหรับนอกบ้านทางด้านโคลัมเบียนะครับที่ไม่ชนะใครนะครับวันนี้อาร์เจนตินาน่าลุ้นน่าลองกว่านะครับวันนี้พี่ม้าพาลุยนะครับไปอาร์เจนตินา อ่านะครับก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทีมชาติบราซิลวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารากวัยในโซนอเมริกาใต้นะครับ เดี๋ยวมาดูฟอร์ม head to head นะครับของทั้งคู่แล้วกันที่เจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับนัดแรกที่เจอกันนะครับบราซิลเปิดบ้านเสมอกับทางด้านปารากวัยนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะครับแล้วก็มาบุกไปชนะปารากวัยนะครับ สองศูนย์ นะครับเปิดบ้านชนะมาอีก สี่ศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะมาอีก สี่หนึ่ง นะครับแต่ว่าในนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับปารากวัยเปิดบ้านชนะบราซิลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานในบ้านของบราซิลนะครับห้าครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับฟอร์มบราซิลก็จะมีเสมอทางด้านโคลอมเบียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ ชนะเปรู สี่ศูนย์ เสมออุรุกวัย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะโคลอมเบียนะครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านปารากวัยนะครับห้าครั้งหลังนะครับที่เล่นนอกบ้านเนี่ยนะครับก็มีบุกไปแพ้ให้กับทางด้านคอสตาริกานะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับแพ้เสมอกับทางด้านอุรุกวัย ศูนย์ศูนย์ เอกวาดอร์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็โบลิเวีย สองสอง นะครับในนัดล่าสุดเสมอกับทางด้านโคลัมเบียสองประตูต่อสอง สรุปเลยแล้วกันนะครับคู่บราซิลกับปารากวัยนะครับคู่นี้เนี่ยบราซิลนะครับผลงานดีกว่าปารากวัยนะครับเพราะว่าอัตราการชนะนะครับการลงเล่นในบ้านบราซิลค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากอีกในบ้านนะครับและก็ยังมีทางด้านสตาร์ดังนะครับอย่างทางด้านลามินยามาลนะครับที่ตอนนี้เนี่ยวินาทีนี้นะครับไม่มีใครฉุดเขาอยู่แล้วส่วนทางด้านปารากวัยนะครับก็สตาร์ดังไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับวันนี้น่าเชียร์บราซิลนะครับพี่มาพาลุยไปบราซิลแล้วกัน สรุปบอลที่เด็ดเจ็ดคู่นะครับมีดังนี้เลยนะครับที่พี่ม้าใส่ลูกศรสีเขียวไว้ให้นะครับส่วนใครนะครับที่จะเข้ามาฟังวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่อนะครับก็กด subscribe นะครับช่องพี่ม้าไว้ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาอยู่ในชมรมนะครับก็ add ไลน์พี่ม้ามานะครับ แอท เอส อาร์ ห้าเก้า นะครับแล้วก็ทักเข้ามาหาพี่ม้าขอเข้ากลุ่มได้เลยเดี๋ยวพี่ม้าจะดึงเข้าชมรมให้ นะครับส่วนวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ม้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ